ครับ สวัสดีครับ กลับมาพบกันในช่อง PN Wariphat อีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้จะมานำเสนอเกี่ยวกับค่ามาตรฐานสีธงชาติไทยที่ถูกต้องนะครับ ผืนที่อยู่ในมือผมคือผืนที่พับอย่างถูกต้องนะครับ ก็จะประกอบด้วยสีแดง สีขาวและน้ำเงินแบบนี้นะครับ <coughs> ส่วนผืนที่อยู่ข้างหน้าผมนี้อาจจะมองเห็นไม่ชัด แต่ผมก็จะพยายามนำแสงมาให้ท่านได้รับชมนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตยืมแสงข้างหลังนี้แล้วกันนะครับ มาดูผืนนะครับ ผืนพวกนี้ก็จะเป็นผืนมาจากท้องตลาดต่างๆนะครับ มาดูกันว่าผืนไหนที่ได้มาตรฐานสีที่ถูกต้องกันนะครับ เดี๋ยวยืมไฟหน่อยครับ มาดูกันที่ผืนแรกเลยนะครับ ตั้งไว้เลย ผืนนี้ออกลักษณะประมาณสีน้ำเงินฟ้านะครับ ไม่รู้ท่านจะเห็นหรือเปล่านะครับ แต่ผมจะลองนำสีผ้าผืนนี้ ธงเป็นหลักเทียบดู เห็นไหมครับ ก็ไม่ถูกต้องนะครับ ส่วนมาผืนตรงกลาง ผืนนี้ออกลักษณะน้ำเงินเข้มอมม่วงเลยนะครับ สังเกตดูดีๆนะครับ นี่ก็จะใกล้เคียงกัน ถือว่าถูกต้องนะครับ ส่วนถัดมาผืนนี้ ก็ดูว่าจะถูกแต่ก็ไม่ใช่นะครับ เพราะว่าจากผืนแรกนี่ออกประมาณสีน้ำเงินอมฟ้า แต่ผืนนี้น้ำเงินเข้มอย่างเดียวแต่ไม่ม่วงเจือนะครับ อันนี้ก็ยังคงหลงเหลือมาอยู่ จากเท่าที่ผมได้สังเกตการขายธงนะครับ ส่วนใหญ่ก็ ผืนเท่าที่ผมหาดูมานะครับ ส่วนใหญ่ก็บางร้านก็ให้ความร่วมมือนะครับ โดยการขายธงผืนตรงกลางนี้ด้วยลักษณะสีขาดแบบนี้นะครับ สีที่ถูกต้องก็คือแดงสดขาวปราศจากเม็ดสีและน้ำเงินขาวเข้มอมม่วงแบบนี้นะครับ ดังผืนแรกนี่ออกน้ำเงินฟ้านี่คือขอนะครับ อย่าเอาไปประดับที่ไหน แม้ว่าราคามันจะถูก แต่ค่ามาตรฐานสีก็คือมันไม่ถูกต้อง ส่วนผืนตรงกลางนี้ เป็นน้ำเงินเข้มอมม่วงถือว่าถูกต้องนะครับ ส่วนใหญ่ผมก็เห็นหลายๆที่เริ่มเอามาประดับใช้ชักกันนะครับ ส่วนผืนนี้ก็ยังคงเห็นกันอยู่นะครับ เดี๋ยวอีกไม่นานก็คงจะมีสีนี้เข้ามานะครับ เป็นสีเข้มอมม่วงแบบนี้นะครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้แหละครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ถ้าชอบยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ ชอบมากๆก็อย่าลืมกดซับเราด้วยนะครับ ถ้ามีข้อสงสัยประการใดก็สามารถคอมเมนต์ได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ